ดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ เมื่อวานก็ตาลายเลยเลยก้มๆเงยๆไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับวันนี้ นี่ก็น้องเขาโทรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าผมกลับแล้วนะครับมาห้าโมงแล้ว อันนี้ก็คือมีอาการ น้องเขาเสียบการ์ดจอเข้าไปแล้วก็มีกลิ่นไหม้นะครับเขาบอกนะครับอันนี้ผมก็เช็คนะครับ แก้ไขนะครับให้แล้วอันนี้อุปกรณ์เดิมนะครับ น้องเขามีการ์ดจอสองตัวนะครับ เอาการ์ดอีกตัวหนึ่งมาใส่แล้วกลิ่นไหม้ปุ๊บมาเลยนะครับก็ดูแล้ว เวลา test ที่อย่างที่ผมบอกนะครับเวลา test อุปกรณ์ที่มันไหม้มานะครับต้องถอดอุปกรณ์ของลูกค้าที่มีราคาแพงออกนะครับ นะครับแล้วก็ค่อยๆ test นะครับค่อยๆ test นะครับแล้วก็ดูที่เมมบอร์ดนะครับดูที่ช่องแรมนะครับดูที่สล็อตแรมด้วยสล็อตการ์ดด้วยว่ามี จุดไหม้หรือเปล่านะครับถ้ามีจุดไหม้นะครับ นะครับมีกลิ่นนะครับต้องห้ามเสียบอุปกรณ์เข้าไปนะครับ นะครับก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ นะครับผม ต้องขออภัยเวลา test ทำงานบางที ตาลายนะครับล้านะไม่ได้ก็เลยไม่ได้ตัดคลิปนะครับให้ดูนะครับเพราะว่าผมผมเป็น ซ่อมไปด้วยทำไปด้วยนะครับ นะครับก็เลยประมาณนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็ ลง Windows ใหม่นะครับลงโปรแกรมใหม่นะครับตัวนี้ นะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับเพื่อนๆนะครับมาได้เลยนะครับ ครบจบทุกวงจรนะครับผม สำหรับคอมนะครับ มีปัญหานะครับแก้ทุกอาการนะครับแก้ได้หมดนะครับจบเลยนะครับจบงานนะครับ test ราคาไม่แพงครับอันนี้ก็คือเปลี่ยน power supply นะครับใส่ให้ด้วย เอ็ม ทู เปลี่ยนใส่ เอ็ม ทู ให้ด้วยแล้วก็เปลี่ยน เอส เอส ดี จาก เอส เอส ดี SATA เป็น เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับอ่า ห้าหนึ่งสอง นะครับแล้วก็ใส่ power อ่ากี่ร้อยแปดอ่ากี่ร้อยวัตต์ แปดสิบพัทนะครับผมแปดสิบพัทด้วยนะนะครับผม นะครับก็ตัวนี้ค่าทำนู่นนี่นั่นด้วยติดพัดลมไปให้ด้วยนะครับอ่าตัวนี้คิดพัน พันห้าร้อยบาทนะครับผม เรียบร้อย power ด้วยนะ power ด้วย เอ็ม ทู ด้วยลูกค้า turn turn ของผมบอกว่า turn ได้ไม่ไม่ไม่ต้องไปจ่าย ไม่ต้องไปจ่ายเต็มนะครับก็เอามา turn นะครับอุปกรณ์นะครับ เอ ดี ดี นะครับผมก็เลยจัดการให้นะครับ นะครับก็ว่ากันไปนะครับตาม นะครับ ส่วนอันนี้ลงไม่ได้อยู่สักพักหนึ่งมันตั้งค่าการตั้งค่านิดหน่อย นะครับ อันนี้อันนี้ก็แก้อยู่ยาวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ อะไรที่มันไหม้มันช็อตมาสำหรับคอมพิวเตอร์นี่ต้องดูให้ดี แล้วผมแกะรื้อบอร์ดออกมา ประกอบไปใหม่ด้วยนะ เพราะว่าผมดูแล้วตัว terminal ตัวตัวตัวรองข้างล่างอะครับ มันมันไปมันชนที่บอร์ดด้วย มันไม่ตรงรูนะ อันนี้ผมก็แก้ให้ ผมก็ไม่รู้ว่าช็อตตรงนั้นหรือเปล่า แต่ผมแก้ให้ใหม่เลย เพราะว่าตัวนี้เวลาวางเครื่องนะครับ ประกอบเครื่องต้องประกอบให้ดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะครับ นะครับ ไอ้ตัวถ้าอ่าตัวตัวที่เราวางใต้เคสอ่ะ มันจะมีเหมือนกับ เอ่อ เหมือนกับ น็อตตัวเมียที่มันสูงขึ้นมานะ เอาเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ประกอบเป็นจะพอเห็นภาพนะ ไอ้ตัวเนี้ยเขาประกอบมานะมันไม่ตรงกับมันไม่ตรงกับรูของบอร์ดที่เป็นรูร้อยน็อตนะครับ มันไปมันไปโดนเมมบอร์ดไอ้ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็มีมีผลนะ ต้องระวังนะเพื่อนนะ นะครับพอดีผมต้องรีบทำงานก่อนนะครับนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยอะไรมาก นะครับ ตอนนี้โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ ผม เออ เมื่อวาน เอาหน่อย เมื่อวานประกอบเอ่อเมื่อวานใส่กะใส่จอโน้ตบุ๊กนะครับ ของของลูกค้านะครับ พวกรุ่นใหม่ๆนะครับ ใส่ยากมากนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะ นี่จอตัวนี้นะ พวกที่เป็นจอไร้ขอบเนี่ย เนี่ย ต้องถอดหมดเลยเนี่ย ไหม ใส่ยากนะครับ มือใหม่หรือว่า มือไม่ใหม่นะครับ ถ้าใส่ไม่เป็นนี่แตกง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็จัดการให้นะครับ ผมปกติผมก็ไม่อยากจะใส่ผมผมไม่ได้ใช่ว่าอะไรเพราะผมกลัวของลูกค้าเสีย ผมทำเสียแล้วเราต้องจ่ายเงินนะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย ไม่ไม่ได้ทำให้เขา แต่แต่ว่า แต่ว่าพี่เขามาแล้วพี่เขาถามผมไว้เป็นเดือนแล้ว นึกว่าแกไปทำแล้ว แต่แกยังไม่ทำก็เลย ก็เลยอ่ะโอเคทำให้แก ใช้เวลานานครับ อ่านะครับ เดี๋ยวจัดการนะครับ ผมให้นะครับทำได้หมดนะครับเพื่อนๆนะครับ มาได้เลยทักทายสอบถามนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรีบรีบงานก่อน